ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผม เพราะว่าเบื่อเบื่อครับผม แล้วก็นี่ก็อยู่ในคอนเทนต์เดิมนะครับผม คอนเทนต์ EP 1นะครับผมไม่เติมก็เทพได้ต่อจาก EP 0ที่แล้วนะครับผมก็ตามธรรมเนียมครับผมของสายฟรีนะครับผม ต้องเปิดโบนัสให้ดูครับไม่ได้แอบเติมนะครับผม ดูกันไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟ437นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูอันดับกันก่อนนะครับผม อันดับที่พลังผมก็ปิดไว้นะเมื่อวาน นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมหลักสายฟรีของผมนะครับผมที่ผมได้ ใส่เอาไว้ก็พลังประมาณ อันดับที่63นะครับผมก็ รอไต่อยู่ครับผมไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ค่อนข้างขี้เกียจเล่นนะผมเพราะว่า ก็ขี้เกียจเล่นนะครับ ID หลักยังไม่มีเวลาเล่นเลยแต่ส่วน ID หลักก็ไม่ได้ขายนะครับผมแต่ถ้าสมมติถ้าใครอยากได้จริงๆหรือสนใจจริงๆก็ ทักมาได้นะครับผมตลอดเวลา ขอขายที่ราคา 14,000 บาทนะครับผม ก็คือโคตรสุดนะ ID นั้นแต่ ID นั้นก็ถ้าขายไม่ออกก็เล่นเหมือนเดิมทำคลิปเรื่อยๆ ทำคอนเทนต์เรื่อยๆ เดี๋ยวก็อาจจะสุ่มอาวุธอัศวินจากกลนะครับผมเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเหมาตู้หรือเปล่า มา วันนี้ก็เป็น EP 1นะ เราจะมา อัปเดตตัวละครกันหน่อยว่า พลังไปเท่าไหร่ก็มีประมาณนี้ตัวละครก็เหมือนเดิมครับ 2SR ก็มีโจซี่กับด้วง ตัวแบกของเรา วันนี้ที่สำคัญเราจะพาเราเนี่ย แหละ ไปไต่อันดับ PVP นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่50นะ โอเคก่อนอื่นที่ไปไต่นะครับผม ก็ขอเชิญชวนทุกคนเข้ามาอยู่กิลด์เดียวกับผมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กิลด์ค่อนข้างแทบที่จะล้างนะครับผม กิลด์ซอนะครับผม อยู่อันดับที่15เลยครับผม <laughs> ล่วงไปที่15เลยอันดับกิลด์ซอก็เชิญชวน เทพเจ้าสายเกลือไม่ว่าจะสายเติมหรือสายฟรีก็มาช่วย อยู่กิลด์ผมด้วยนะครับผมมาช่วยแบกกันหน่อยนะครับผม ก็มาดูพลังแค่เนี้ย 150,000 เนี่ย จะไปได้ถึงแค่ไหนใน PVP นะ เอาที่ อันดับที่41แล้วกัน คุณไอแจมนะครับผม ไอแจมมีทัตสึมากิด้วยนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอเค วางตำแหน่งดีละ ไปที่คุณไอแจมก่อนเลยแล้วกัน สปอยคือว่าชนะลานประลองนะครับผม ไม่เป็นไร ทัตสึมากิเขาพลังจิตทลายมาแบมมา 136,000 damage นะครับผม บีคิงไล่ตี โจซี่ผมซัดขึ้นไป 120,000 ก็ไม่น้อยหน้าครับผมบอลทองเขาตีธรรมดามาครับผม เอาละครับวัคซีนแมนบอลพลังงานไปที่ราชาเล็กโดน passive ของโจซี่ล่วงไปแล้วครับผม อันนี้มันชื่อนะสติงเกอร์วะถ้าผมจะไม่ผิด สติงเกอร์ โอเค ทัตสึมากิเขาเปิดเข้ามาต่อครับพลังจิตทะลวง 150,000โจซี่ผมแทบล่วง โจซี่ผมซัดกลับไปครับผมก็ล่วงเลยครับผมคุณไอแจม โอเค ต่อไป อันดับที่26โหคอเด็ก ไม่น่าไหวไม่น่าไหว คอเด็กไม่น่าไหว นี่แล้วกันดวง3ดาวอยู่ ไหวไหมวะดวง3ดาว ดวง3ดาว พลังต่างกันประมาณ 50,000เลยนะ คุณ ชื่อนะขอดูกัน คานาจิคุ คานาจิคุครับผม เอาละครับผม โจซี่ผม แบมไป ไม่มีใครล่วงหูบอลทองโคตรแรง พายุนรกมาผม แทบหมดทีมผม โอ้โหหมดทีมครับผม ชิปหายแล้วเหลือโจซี่ตัวเดียว โอ้โห ต้านทานไม่ไหวจริงๆครับผมบอลทองแรงมาก แรงจริงๆผมยังเวลไม่50ด้วยไงเลยหาของ ม่วงไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวถ้าเวล50แล้วหรืออัปเดตไงเป็น EP 2ก็จะมาไต่ให้ดูใหม่นะครับผม EP 1ก็ ไต่เท่าที่ไหวไปก่อนแล้วกัน มาต่อไป คนที่อันดับที่30นะครับผมคุณหำหวานนะครับผม หมูเมงปั๊บไปให้โจซี่ หมูเมงเขาปั๊บเหมือนกันอะตอมิกคิซึม 190,000โคตรจะรุนแรง โจซี่ผมคืนไป 140,000ล่วงไปหมดเลยครับโดนสะท้อนของด้วงนะครับผม ฟูบุกิมา 40,000 ด้วงเขาหมัดอชูล่าไอ้ด้วงผมขออภัยครับด้วงผมมาอชูล่าดูดเลือดไป เลือดมาครึ่งนึงโอเคจีนอสผมซัดที่จีนอสเขาจีนอสเขาโดน passive ของโจซี่ล่วงไปแล้วครับผม อะตอมิกคิซึมช็อตนี้โจซี่ผมน่าจะล่วง เรียบร้อยครับโจซี่ผมล่วง จบไปละ PVP สู้ใครไม่ได้เลย ไม่เป็นไร เราต้องเอาจังหวะจะสู้ได้อะ คอเด็กไม่ไหว ผมต้องขอเวลาไปฟาร์มของม่วงกันนะครับผมเพราะว่าสู้ไม่ไหวจริงๆคนนี้มีหมาด้วย เอาคุณออฟคุงแล้วกัน ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะมีโจซี่เหมือนกัน มุกเมงเขาเปิดมาก่อนนะครับผม buff ให้กับบอลทอง บอลทองยิงไป100,000มุกเมงผม buff ให้กับโจซีมั้งโจซีเขาเปิดมาก่อนครับผม แบมมา900,000เข้าที่พี่ดวงผมโจซีผมเอาคืนไปเท่าไหร่ครับผม140,000โอเคจีนัทโดนระเบิด passive ไปครับแผงหน้าโดนระเบิด passive ไปหมดเลยบอลกิงกิยัดหน้าไปที่ โจซี่และบอลทองโอเค โอ้โหโดนระเบิดครับผม หายไปยกทีม ไม่น่ารอดแล้วครับผม เฮ้ยสู้ใครไม่ได้จริงๆแบบนี้ โอ้โห มา คนสุดท้ายแล้วผมว่าไม่น่าจะสู้ได้นะ คนนี้น่าจะ เชื่อนะไอสัตว์เบสอ๋อ ไอสัตว์เบสนะครับผม โอเค ขอชนะบ้างเถอะ โอ้โหเจอคอบาคุซันด้วยนะ อาซึมากิพลังจิตทะลวง แบมมา100,000ค่อนข้างเบาอยู่ครับผมแต่ช็อตเนี้ยน่าจะแรง 130,000แรงใช้ได้บอลกินกิไป แผงหน้าเขาแตกไหมล่วงไปหนึ่งตัว ด้วงตามไปต่อย ติงเกอร์ จีนอสล่วงไปช้าๆโอเคล่วงจาก passive ครับผม มุกเมงเปิดไป เรียบร้อยผมน่าจะชนะตานี้ น่าจะชนะครับผมอะตอมิกคิซึม โดนสะท้อนไป เรียบร้อยครับผมชนะคุณไอสัตว์เบสได้ครับผมขึ้นมาอยู่อันดับที่28นะครับผม เอ้ยขอคนนี้คนนึง คุณ 7DS Fan นะครับผมขออีกคนนึงก่อนจากลา ไม่รู้ชนะหรือเปล่าคอบาคุซัน ปืนใหญ่140,000ครับผมบอลทองยิงกลับมาน่าจะสั่นเลยน่าสั่นเลย130,000ผมเนี่ยน่าสั่นเลย ฟูบุกิ หน้าสั่นนี่ครับผม โคตรจะแรงด้วงสเมัชกลับมาใส่ด้วงผม ด้วงผมร่วงไหม ยังไม่ร่วงเอาโห ระเบิดพลังยกทีม อะไรกันครับเนี่ย เชี่ยสู้ใครไม่ได้เหนียวเนี่ย โหเจอคุณพลังร่างทรงเลยใส่ฟรีฮะนะเขาบอกใส่ฟรีฮะ พลังร่างทรง อ้าวสปอยลานประลองขึ้นมาอย่างนี้ชนะหรือเปล่า หรือว่าแพ้ติดต่อกัน เอาโจซีไม่ได้ออกอีกโจซีออกครับผมปืนใหญ่สลาย130,000ครับผมฮัตสึมากิพลังจิตทะลวงขึ้นมา บึ้มไปน่าจะ170,000โอ้โหแรงมาก170,000มูเมงติดไม่ย่อท้อไปครับผม บอลทองซัดกันมาดอกนี้100,000ด้วงผมยังไม่หล่นนะครับผมสะท้อนไปด้วงผมหมัดอาชูล่าดูดเลือดกลับคืนมาครึ่งหลอด โอเค โอเคจีนอตไล่ต่อย บอลกิงกิ ดวงผมยังไม่ตายครับผมโดนสะท้อนไปนะครับผม ตอนนี้ผมน่าชนะนะโจซีระเบิดปืนใหญ่ เรียบร้อยครับผม ขึ้นไปอันดับที่16นะครับผม นี่ท่านกรนี่ท่านกรเลยนะ เจอท่านกรก็อยู่เล่นเซิร์ฟเดียวกับผมนะครับผมท่านกร ก็ก่อนจากลาก็ขอกับท่านกรสักหน่อยละกัน ได้ข่าวท่านกรมีของม่วงเยอะด้วยเวล50นะครับผม เวลค่อนข้างนำไปไกลนะครับผมสำหรับท่านกรมา ดูดิผมจะสู้ท่านกรได้ไหม ใช้คอเป็นคอจีนัทนะครับผมว่าคอจีนอสเนี่ยคอจีนอสสู้คอจีนัทไปเลย ไป พายุนรกมาโอ้โห200,000ธรรมดาที่ไหน200,000นะผมโจซี่ผม130,000หน้ากากหวานไล่ต่อยไป ต่อย น่าจะไม่รอดนะผมบอลทองตีธรรมดาไป ดวงหงสแมัชกลับไปดูดเลือดใส่ด็อกเตอร์จีนัท โอเค ไม่ตายผมจีนัท แต่ก็ตายด้วย passive ของโจซีนะครับผม โอเค เข้าสู่ turn ที่2นะครับผมมุกเมง buff ให้กับ คุบุกิพายุนรก คุบุกิตัวนี้มันแรงจริงๆ เกินไปว่ะท่านกร หมัดทุบ น่าจะไม่รอดแล้วผม เดี๋ยวมีคลิปหน้ามีแก้แค้นท่านกรแน่ ไม่รู้ทำได้ไหมนะ ของม่วงเขาเยอะจริงๆคนนี้ เวลไวมากๆครับผมสำหรับท่านกร เดี๋ยวคลิปหน้ามีแก้มือ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไต่มาได้อันดับที่16นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไต่เยอะกว่านี้แน่นอนครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม กิวซอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมอันดับที่15นะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็รอติดตามผมกับคอนเทนต์สายฟรีแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ